หลายวัดหลายวัดก็
มาอีกองค์แล้วครับ
ใจเย็นๆรอก่อนเดี๋ยวยังมาไม่ครบ
หลวงพี่กาโตะ
โอ้โห มาไกลซะด้วย โอ้
ตัว
แสดงว่าเพิ่งกลับจากสันเขื่อนแน่ๆเลยเนี่ย
มีงานอะไรกันครับ
หลวงพี่
ครับ
แหล่งได้ไหม แหล่งได้ไหม
อ่ะ เล่งไม่ได้ครับ
เอ้าทำไมหลวงพี่เล่งไม่ได้อะ
ผมไม่ใช่คนได้ครับ
อ้าว ไม่ใช่เหรอก็เห็นประกาศบอกว่า หลวงพี่เขามาด้วยอ่ะ
อะไรนี้พูดอะไรผมไม่เข้าใจครับเนี่ย
เอาหลวงพี่กาโตะเขาอยู่
อ๋อไม่ใช่ผมไม่ใช่กาโตะครับ
เอาแล้วนี่หลวงพี่อะไรครับ
กาโป จะ
โตกจะโตกจะโตกจะตากเออ
อ๋อกระโตกกระโตก
เขาชื่อกระโตกกระ
กาโต
โอ
ตากเออ
้ยแล้วหลวงพี่พูดแล้วก็ไม่แก้ด้วยพูดปุ๊บหันหลังปั๊บตกใจเลย
ถูกต้องครับ วันนี้ผมมาออกงานครับผม้
โอ ยนมัสการหลวงพี่รู้ได้ยังไงว่าที่นี่เขามีงานบุญกัน
ได้กลิ่นน้ำยาครับ
แหมหลวงพี่จมูกดีซะด้วย
ไม่ได้กลิ่น
ได้ ถูกงานแล้วครับถูกงานแล้ว
ขอบคุณครับ
เป็นงานมงคลเป็นงานมงคลช่วยแบบว่าฉันหอให้หน่อยได้ไหม
โอ้ครับ โอ้คงคงฉันไม่ไหวครับผม
ทำไมอ่ะ
ฟันไม่ค่อยดีครับโอ้ย
เฮ้ย มันคนละหอกัน
โอ้
ไม่เคยไม่ได้ไปฉันหอยังนั้นมาเดี๋ยวว่าเป็นอ่าให้กันคู่บ่าวสาวหน่อยได้ไหม
ย อ๋อได้ครับนึกว่าให้ฉันหอมไม่เหนียวก็หอเหนียว
โอ้ยหอแล้วมันก็เดี๋ยวว่าเท่
เออ นิมนต์ครับหลวงตา
นี่นิมนต์ครับ
อ๋อภาษาแก่กว่าก็ต้องเยอะนี่นี่สองท่านนี้ก็ภาษาน้อยกว่าก็ต้องไหว้ เอ๊ยังไม่ครบเลยนะเนี่ย
โอ้โหหลวงตามาพร้อมกลิ่น หลวงพี่โต้งหลวงพี่โต้งเดินทางมาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ครบมาทีเดียวเลย อายาวไปไหนเนี่ย
โอ้ยชิบหาย
เอา
ทำไม่ได้ดิ
เอาไม่รู้เหรอโอ้ยนมัสการหลวงพี่
ไอ้เหี้ยวันนี้หาแตกหลายตัวจังวะกูเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะก็ดีแล้วไงหมายถึงว่าสร้างความสุขให้แก่ท่านผู้ชมที่มาเราเล่นกันให้หมดไปเลยวันนี้
อ้าวนี่กูก็เป็นพระเอกเอง
หาให้เต็มที่เลย
มาเนี่ยงานอะไรเอาเขาเอากันเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่คืองานแต่งเป็นงานแต่ง
กันเนี่ยเอาเอามาแต่งที่นี่
เอากันมาแต่งที่นี่ใช่ครับหลวงพี่
แล้วก็ต้องเดือดร้อนพระด้วย
เอา
ไหน
ก็ต้องให้เป็นสิริมงคลหน่อยงานมงคลก็ต้องมีพระมีเจ้า
หลัง เหรอ
ใช่ครับ
ไหนวันแรกจะได้กันนิมนต์พระมาเต็มบ้านหมด
อ้าวต้องเอาเลิกเอาชัย
ที่ตอนเข้าหอไม่นิมนต์พระเข้าไปอยู่ด้วยวะ
มันจะเข้าไปได้ยังไงนะมันอาบัติไปแต่ดูไม่ได้
อยากอยู่ในเหตุการณ์
ไม่ได้ไม่ได้เราเป็นพระสงฆ์
ก็คอยไปเทศแนะแนวให้โยมเจ้าบ่าวอย่างนี้สิซ้ายหน่อยกระเถิบตูด
อ๋อบางทีก็ไม่ต้องสอนถึงขนาดนั้นเออเอาแค่เอาแค่ในในในพิธีของเราก็พอเอาแค่แค่นำสวดก็พอ
ก็อยากจะไปแนะนำให้เจ้าบ่าวเน้นหน่อยเน้นเน้นหน่อย
เน้นอะไร
เน้นหน่อยอย่าไปด่ากันนะเน้นเน้นอย่าง
อ๋อให้การใช้วาจากันดีๆแหมมาหลวงหลวงพี่มาองค์เดียวก็สบายใจแล้ว
นะ
มีมาบ้างแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าใครภาษาแก่กล้ากว่ากันเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันข้างในกันแล้วกันเนาะ
อ๋อ คงจะคนละวัดนะนะ
นิมนต์ครับนิมนต์เอ้หลวงพี่เดินกระเด้งแปลกๆนะ เมาปะเนี่ย
โอ้โยมแล้ว
ครับ
ใครกินอะไรแล้วไปคาไว้ข้างบนนั่นน่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่หมากฝรั่งที่เคี้ยวแล้วครับดูดีๆอันนี้พระครับพระ
ฮะ
พระครับ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวคุ้นๆว่ะเดี๋ยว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 กูว่าใช่
แสดงแสดงว่ารู้จักกันแน่เลยเคยไปเทศงานไหนแล้วต้องเจอกันแน่ๆเลย
กูว่าใช่แน่ ไอ้เจ้าคณะนี้หน้าขาวขาวคิ้วตกตก
สวัสดีครับ
ชัดเลย ไอ้กิ๊บมา
รู้จักกันเหรอครับ
นะโม
นะโมไหนอ่ะ
น้องนะโมใช่ไหมเนี่ย
ใจหนารู้ได้ไงครับเนี่ย
กูจำมึงได้มึงมึงบวชตั้งเมื่อไหร่เนี่ยใครบวชให้มึงเนี่ย
ผมไม่ได้บวชครับ
มึงห่มผ้าเหลืองมึงไม่บวชยังไง
หลวงตาไม่ว่างครับ
ไอ้พี่หมอ หลวงตาไม่ว่างมันมาแทนก็ได้
ออกงานแทนหลวงตาครับผม
แล้วมึงเอาผ้าเหลืองมาจากไหน
ผมไม่ได้นะก็ของหลวงตาเลยครับผมอะไรหลวงตามีหลายผืนครับผม
เอ้าไอ้ที่ไปมึงไม่ใช่พระมึงไง
ไม่งั้นผมกลับก่อนนะ
โอ้ไม่ต้องกลับไอ้แค่ดีเลยเดี๋ยวไปอยู่รวมกันเนี่ย
ฮะ
สี่คนครบเลย
อยู่รวมก็ใจไม่ไง อยู่รวมไม่ได้อยู่
แต่ยังไงเนี่ยรู้จักกันหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยนี่วัดข้างๆกัน
มา
อ๋อ
อันนี้อยู่วัดคุนอก
ผมไม่ได้บวชครับ
เฮ้ยไม่บอก
อะไรนะอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
อ๋อเขาบอกเขาอยากสวด
อ๋ออยากสวดอยากสวด
ใช่ ใช่ผมผมอยากเลย
อันนี้อยู่วัดคุนอก
บุญหน่อย
อ่าแล้วแล้วแล้วหลวงพี่อ่ะ
ผมอยู่วัดคุใน
คุกในกับคุกนอก
คุนอกอันนี้อยู่คุใน
ใช่ครับ
อันนี้อยู่คุบอล ได้อะไรจากตรงนี้มั้ง อ้าว
เก็บเก็บเก็บมา
เดี๋ยวนั่งตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
อ่ะ
อ่าอ่าใครใครพรรษาแก่กับอ่าแก่กว่าถ้านั่งหัวเลยครับนั่งหัวเลยครับ
ผม
นั่งหัวเลยนั่งใคร
ใครพรรษาแก่นั่งหัวเลยครับ
นั่งหัวเลยนั่งหัวเลยนั่งหัวเลย
นั่งหัวเลยครับจะได้จะได้สวด
เอา ตัวตัวเลยครับผมตัวเลยครับ
นี่นี่โอ้ยเด็กเหี้ยกูไม่ใช่โซฟานะเนี่ย
มีมีอะไรครับ
ไม่รู้เอ้ยนั่งมึงมาหัวกูนั่ง
เอาผมไม่รู้เลย ผมผมไม่รู้ผมไม่รู้เลยเรื่องหัวผมไม่รู้จริงครับ ผมผมไม่เคยออกงานแล้วผมไม่รู้ผมไม่รู้จริงครับ ผมไม่รู้ผมไม่รู้จริง
นั่งผิดแล้วไม่ใช่หัวอย่างนั้นนั่งหัวแถว
ไอ้เหี้ยนั่งดีๆ
ยัง
นั่งนะ
เดี๋ยวยังไม่ได้กินอะไร ทำไมกินปลาเค็มพึ่งเลยครับเนี่ย
กินที่ไหนอ่ะ
โอ้
จีวรหลวงตามึงอ่ะ
โอ้โหหลงใส่หลวงตาขโมยปลาเค็มเจ้าภาพมาครับเนี่ย
นั่งดี เอาโอ้โหยิ่งหอยกล้าตะละปัดโผล่แล้วโว้ยเก็บ
ไม่อันนี้อันนี้ไม่ใช่ล่าม
นั่นอะไร
อย่าให้พูดเลยครับมันหยาบครับไม่จับรวมครับ
รู้กันสองคนไง
รู้ว่าสองคน
กระติบ
ผมไม่ได้บวชนะ
จะปวดไปเหมือนจะรู้จะมาจับได้เข้าใจไหมเนี่ย
โอ้ เข้าใจ
นิ่งๆเฉยไอ้นี่ไม่ดีเลยนั่งดีๆสำรวมหน่อย
เอาสำรวม
นั่งดีๆ
สำรวมหน่อยรู้จักสำรวมไหมเนี่ย
รู้จักครับ
สำรวมรู้จักไหม
รู้จักครับ
สำรวมเป็นยังไงฮะ
เป็นลิเกสำรวม สำรวมศิลป์
คนละสำรวมนะฮะไม่ใช่
ไม่ใช่รวม
นางเอกนางเอกนางเอกตลก
ไม่ใช่กูหมายถึงให้นั่ง
พี่ดาสาว เสียงใหญ่เบ้อเลยครับ
นางเอกก็ร้องเหมือนตัวโกงอีก
ใช่ครับผม
นั่งดีๆสำรวมนั่งดีๆโอ้ผมเป็นพระเป็นพระนานยังเนี่ย
เป็นนานแล้ว
โอ้ยว่าจะตีนเก่าจังเลย
ขอโทษครับ
จะกลับพระไหมเนี่ยกลับพระไหม
โอ้โห
มีอะไรครับท่าน
เหม็นอะไรไม่รู้เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวครับเนี่ย
จะกลับพระก่อนนะ
ครับกล่าวเลยครับ
ไอ้ท่านไหนจะนำกราบพระครับ
กลับพระเดี๋ยว
กราบพระพุทธก่อนแล้วกันเนาะกราบพระพุทธก่อนนะครับนะ
อ่ะลงมาข้างล่างสิ
โอ้โหโอ้
เอา เสียงใครตบยุงครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวครับ
ยุงมันเป็นเสียงอะไรเมื่อกี้
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เออไม่มีอะไรพระลูกวัดตกเก้าวัด
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
วงการนี้เขามีทำร้ายร่างกายกันด้วยครับเนี่ย
นั่งลงกลับพระ
อะระหังอ่ะใครขึ้น อ่ะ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  อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภะวา
โต เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยพระล่วงพระล่วง
พระล่วงแล้วพระล่วง
พระล่วงสุโขทัยเหรอ
พระล่วงชาวบ้านไปแล้ว
กราบดีๆสิ
มันคนละล่วง
นั่ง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 ประจำ
ถึงว่านะองค์เขียวฉลาดไม่อยู่หัวซะด้วย
นั่ง
ผมผมกลับวัดก่อน
มึงจะกลับไปไหนแล้ว
ผมไม่ได้บวช
อุ้ย
อะไรฮะอะไรบนบวชเนี่ยเมื่อกี้
บอกจะแต่เดี๋ยวจะสวดซะให้
อ๋ออยากสวดนะแสดงว่ารอวิชา
นี่เดี๋ยวจะทำไมใครนุ่งผ้าให้เนี่ยนั่งให้ดี
โอ้ ยโอ้โอ้น้าน้าน้าอย่าดึงครับ
ไหม
อย่าโอ้อย่าดึงผมเชื่อผมเดี๋ยวเดี๋ยวจอขาดครับผม โอ้
นี่พกหนังตะลุงมาด้วยเหรอเดี๋ยวจอขาดเลย
แล้วท่องรู้เสียงไหม
ผมได้ผมฟังหลวงตาท่องทุกวัน
เนี่ย
พร้อมพร้อมพร้อมจะสวดนะครับถ้าพร้อมจะสวดขึ้นได้เลยนะครับ
นะโมให้ครบ ครับ นะโม
อ่า
ครับ
ผมอยู่นี่ครับ
ไม่เรียกมึง โอ้เรียกนะโมไอ้เฮ้อ
ทุกครั้งถ้าใครเอ่ยน้ำโมนี่ผมต้องหาเสียงหวานเลยครับผม
ไม่ใช่ยังไม่เรียกมึงโอ้โหมึงเรียกเขา
แหม
อย่างนี้เนี่ย
ครับ
เอาหูออกก็เจาะรูเยี่ยวได้เลย
เยี่ยวใช่หัวครับผม
อืมไม่ใช่เรียกมึง
เกียรได้ครับผม
นะโม กูเรียกมึงเนี่ยมึงไม่ขานแล้ว
โอ้โหงงไปหมดแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวไม่เรียกยังไงผมไม่เข้าใจเลยครับ
เมื่อกี้เรียกมึง
เอาเลย
เออบอกให้ตรวจให้มันทีเดียวกัน
โอ้ครับผมเฮ้ย
เข้าใจไหม
ผมกลับวัดก่อนผม
ไม่เข้าไปไหนเลย
ผมไม่ใช่บวช
นี่มีทีเดียวกันเลย
ครับ
โยม
ครับมีมีมีเรื่องอะไรครับ อยู่นี่นะครับ แต่ใกล้ๆไม่เรียก ว่าไงครับ
งานนี้ถวายเท่าไหร่เนี่ย
อ้าว ครับผมอันนี้แล้วแต่เจ้าภาพไม่ใช่นะครับนะครับทำไมไม่สวดก่อนแล้ว
อีจะขึ้น จะขึ้นนะโมเพิ่งนึกออก
ว่า
เหมือนงานที่แล้วเข้า
ยังไงครับ
โอ้โห โยมฉะเชิงเทรานิมนต์ไปสวดที่เชียงใหม่
โอ้โห
เหมารถไปโยมคิดว่า พอมาถึงวัดแกะซอง สี่ร้อย
เอา
เหมารถไปสามพันห้า
โอ้โหขาดทุนสินะ
เข้าเนื้อสามพันร้อย
อ๋อ
เย่เลย
แสดงว่าเป็นห่วง
เออ
อ่ะเอาอย่างนี้กันแล้วกันเดี๋ยวถวายซองก่อนเลยก็แล้วกัน
เออเอา
เออมามากี่องค์ครับ
สี่อัน
สี่องค์
สี่องค์
จาก
มาสี่องค์
สามองค์ผมไม่ได้บวช
อ่ะฮะ เอ้ยอะไรนะ
มึงไม่บอกเขา
ผมคนดื้อ
มึงไม่ต้องบอก รู้ไหมเนี่ย
รู้ครับรู้
โอ้โห
ได้ครับรู้รู้
อันนี้ที่ทะเลาะกันป่ะครับเนี่ย
ไม่ได้ทะเลาะ
ไม่ได้ทะเลาะแน่นะเอามาสี่องค์ผมถวายไปเลยแล้วกันก็สองพันครับ
มานะ
สองพันสองพัน
ขอบคุณมาก
เฮ้ย
เป็นพระไม่
นะ ท่าน
ฮะ
ครับผม
เดี๋ยวแบ่งกันก่อน
ได้
อ่าฮะ
เขาถวายมาเลยก็ได้พอสวดเสร็จจะได้แยกย้าย
ได้ได้
เขาถวายมา เขาถวายมาสองพัน
ครับผม
โอ้ ไอ้เจ้ามึงดูให้ดีนะเจะจะกระโดดกัดคอกูตอนไหนเนี่ย ถวายมาสองพันนะ
ครับ
พันห้าร้อยเออ
ครับผม
ท่านท่านนี้ห้าร้อย
ครับ
ท่านนี้ห้าร้อยเออ
ครับ
พระพุทธห้าร้อย
ครับผม
ผมห้าร้อย
ครับผม
ที่เหลือท่านเอาไป
ก็ขอบคุณครับ
นะ โม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เมื่อกี้ ของให้มาเท่าไหร่นะครับ
สองพัน
สองพัน
เฮ้ย
มีใจมั่ง
เอากับท่านนี้ห้าร้อย
ครับผม
ท่านนี้ห้าร้อย
ห้าร้อย
พระพุทธห้าร้อย
ห้าร้อย
ผมห้าร้อย
ครับ
ที่เหลือท่านเอาไป
ขอบคุณครับ
นะ โม
เดี๋ยวเดี๋ยว มันจำแม่งจำแม่งครับผม
ยังไงแน่วะ
แบ่งแบ่งไม่ลงตัวครับ
ขอให้มาสองพัน
อันนี้ ผมเข้าใจครับ
พระพุทธห้าร้อย
พุทธห้าร้อยนี่ผมเข้าใจครับ
ท่านแรกห้าร้อย
ห้าร้อยครับ
ท่านสองห้าร้อย
ห้าร้อยเป็นหนึ่งพัน
ผมห้าร้อย
ได้ครับผม
แล้วก็ พระพุทธห้าร้อย
โอเค
ที่เหลือท่านเอาไป
อ๋อแค่นี้ผมก็สบายใจ
ตัวต่อ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แบ่งใหม่อีกรอบหนึ่งครับมันคุ้มเครือครับมันไม่ชัดเจนเลยครับผม
ไอ้เหี้ยบ้าบ้าบอๆรู้เรื่องดีเหมือนกันนะ แต่เขาถวายมาสองพัน
ไม่รู้ครับ
กับพระพุทธ
ปุ๊บพูดหน้าร้อย
ก็ในท่านแรกห้าร้อย
ห้าร้อยครับ
เออ อันนี้ห้าร้อย
ห้าร้อย
พระพุทธห้าร้อย
พระพุทธห้าร้อยเป็นพันห้าเลย
ท่านห้าร้อย
ครับผม
ที่เหลือผมเอาเอง
อย่างนี้ถูกต้องครับผมตรวจเลยครับตรวจเลย
ไอสัตว์ไม่ได้ที่อะไรเลยกู
พี่สองพี่สอง
เป็นคีย์เดียวกันนะเอาไอ้คีย์เดียวกัน
เออ เออ
นะโม
เอ้ย
ไงไงวะ
คีย์เดียวกันเป๊ะเลย คนละเสียงเลยพระคุณท่านมันไม่ได้บทเดียวกันหรือยังไงทำไมมันเสียงมันไปคนละทางเลยอะ
ท่านลองนะโมที่
นะโม
นะโมดิ
นะโม
นะโมดิ
นะโม
พร้อมกันนะ
ได้ครับ
นะโม
ทำไมมันแปลกหูอย่างนี้ครับ
นะโมดิ
นะโม
นะโมดิ
นะโม
นะโมดิ
นะโม ผมผมก็ได้
ได้เป๊ะ นะโม แหลมอยู่ตัวดีอ่ะ แหม
ต่อเลย
ตอนนี้หลวงพี่เขาปากไม่เบี้ยวแล้ว
โยมไม่ถวายสังฆทานเลย
อะไรนะฮะ
ถวายสังฆทานเลยเสร็จแล้ว
สังฆทานสังฆทานไอ้หนูไอ้หนูไปดูสังฆทานนี่หนู
ท่าน
ไป
ยังสวดไม่จบเลยจังอาทานเลยไง
เออ
โอ้ยเป็นช่วงๆไป
เออท่านนี่เรื่องเยอะเนาะ
ขนมจีนอะไรไม่มีเลยครับไม่เหมือน
เดี๋ยวพี่ จับได้กระเป๋า
เดี๋ยวรับสังฆทานก่อน
เออ อยู่นิ่งๆมั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับก็ไม่ไม่ควรจะสวดไวขนาดนี้ก็เลยไม่ได้ไม่ได้เตรียมของมาก่อน
อ่า อ๋อ สังฆทานคือสังฆตังนี่เหมือนกันไหมครับ
สังฆตังเก่า
อ๋อคนเก่า
โอ้เดี๋ยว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 โยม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ขนาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโยม
ไง
มันทำไม ตกรถบัสหรือว่ามอเตอร์ไซค์ล้ม ทำไมถึงต้องเข้าเฝือกอะไรขนาดนั้นนายโยม นี่ถ้ากูเป็นพัดลมนี่กูจะพูดเลยนะเนี่ย
ทำไม
พูดว่าไงครับ
โอ้ยปล่อยกูไปเถอะ
อันนี้มันเก่าตรงไหนเลยพระคุณเจ้า
โอ้โหเก่าทุกตรงเลยโยมเอ้ย
ผมว่าส่งไป ไกลภาพบำบัดก่อน ผมดูแล้วมันจะแย่
หายนั่นพัดลมไม่ใช่คนเป็นธรรมพึกษ์
มันแย่มากเลยครับ
เออ
ไม่ได้เราเป็นพระเราเลือกระบบไม่ได้
ขัดขัดไม่ได้นะครับนั่นคือตั้งใจที่จะวาทาน
อ๋อ โอ้
อ่ามา
รับ
มันจะมอบความเย็นให้เราเปล่าครับบนลมแบบนี้ครับ
ได้เย็น
ผมไม่เข้าใจครับ
ครับ อาจารย์สา
สา
ธุ
ธุ
มึงไม่ประเคนประโคมประคามอะไรเลยเนี่ย
ก็เนี่ยประเคนแล้วพระคุณเจ้าจะได้ไม่ต้องลงมาไงครับ
อ๋อเหรอ
ดีนะว่ารับได้ถ้ารับไม่ได้เดี๋ยวมันพังขึ้นมาทำไง
พี่ซ้อมมาพี่ซ้อมมา
เดี๋ยวต้องเก็บเก็บให้รถคันนี้
เดี๋ยวพี่เลยเดี๋ยวด้วยกู้ให้
เก็บ
โอ้ย โอ้โหพระคุณเจ้าทำงานเดี๋ยวพัดลมผมพังหมดเออ
อ่ะ
แถวนี้นกบินต่ำจังเลย
อ่ะ ฮะ
เอาน้ำไหมครับ
คืนแล้ว
ตื่นน้ำ
เนี่ยไปโกรธอะไรเนี่ยจะมาเอาน้ำทำไม หัก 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 หักหัก หักแล้วมั้งที่หายหักแล้วมั้งหักแล้วมั้ง
ทำไมฮะทำไมฮะ
เหยียบตีนเหยียบตีนหักแล้วมั้งเฮ้ย
เอาต่อ
โอ้ย
ขอโทษดีไม่เป็นอะไร
กูนี่
เอาต่อ
หากิ่งโพ แล้วเอามาทำพาย เมียฉันหาย เอาแม่ยายเข้ามาแทนเอา หากกิ่งโพ แล้วเอามาทำพาย เมียฉันหาย เอาแม่ยายเข้ามาแทน เป็นอันว่าเสร็จพิธี เอาอีกเหรอ หากกิ่งโพ เอา อยู่ตรงหน้าประตูเนี่ยกูเห็นยืนตั้งแต่สี่ทุ่มเลยนะ
เขายืนทำไมครับ
กะว่าจะเลิกแต่จะกลับเลย
แล้วผลเป็นยังไง
ยืนมาสองชั่วโมงละ คงจะเหนียวแล้ว
อะไร
เนื้อเนื้อเนื้อตัวเนื้อตัว
อ๋อ
หากกิ่งโพ เอามาทำพาย เมียฉันหาย เอาแม่ยายเข้ามาแทน กลับวัดก่อนนะ จบแล้ว หักกิ่งโพ เอามาทำพาย เมียฉันหาย เอาแม่ยายเข้ามาแทน อุ้ยกูตด
พอฤทธิ์แรงหึงจึงหวงแหนเสียดายแสนแฟนสาว จึงรวบรัด ตัดใจเรา เอื้อมมือ โน้มน้าวกาดี ไม่ให้เสียค่า คราสุดท้าย ชุดเธอหนีไปทันทีฟังด้วย
หลวงพ่อ
มันมาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถวาย
ร้อนไหมครับ